ต้องขออนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการ นะครับวิเชียรนีบุญประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี แกล้งก็ดี หรือมิได้แกล้งก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เอากราบหนึ่งครั้ง เอาโยมพนมมือครับโยมเอาสาธุให้ลูกหลานหน่อยครับ เอาทีนี้ก่อนจะมอบพระไตรเอา
ดิถีมงคลชาวเมืองอุบลได้เทิดไทยพระบารมี กษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนับสาดูดีจตุรพิธพรชัย องค์มหาวชิราลงกรณ์ไทยพุทธจอมดวงใจถวยราชนำสัตตา ขอเดชะองค์ขัตติยาราชาพระทรงบุญญาล้นฟ้าสยามไทย เมืองล้นน้ำไทยไหลรินหัวลาธานินเป็นสุขเกษมระบือไกล พระบาร เกียรติคุณเกริกไกร สยามชาวไทยได้แส่สองวันธนา มิ่งมหาวารดีทุพิสกุลเฉลิมพระชนมงคลพระชนษา พระทีพงามมนอารามงามตาพระองค์ราชาพระทศมินปิ่นไทย เออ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  เออเออ เออถวยบังคมนอบน้อมบรมนาถเก้ากระหม่อมจอมกษัตริย์แห่งหน้าองค์แก้มฟ้ามหาจักรี มหาจักรีองค์แก้มฟ้ามหาจักรีตามมาลีถวยตั้งเป็นแนวยันทรงพระพร อุบลเมืองเฮานี่เป็นราชธานีแดนอีสานใต้ เมืองทำคนลือไว้งามน้ำใจไทยพี่น้อง ห้องหอคึกคึกก้อง แห่เทียนมวนแซ่สองอนุรักษ์คันลองเมืองบ้านเฮา
ขอเชิญมาเที่ยวเมืองอุบลให้ท่านลิ้มรสชื่นชมสุขี สีสถานีต้อนรับเพื่อไมตรีเพื่ออารีเพื่อความงามใจ เออเออเออ อ่อนสอนให้พอวัฒนธรรม เป็นมรดกธรรม บ้านเมืองวิไล ชาวอุบลร่วมใจไทยรากับไกลและพุทธกรรม ประเพณีดีงามเมืองอารามคุณสยามไทย
มาแดดมาแล้ว อ่ะมองกล้องก่อนครับมองกล้องก่อนครับลูกไม่ต้องมองโดนลูกมองกล้องก่อนครับ ไม่ต้องชูนิ้วครับพนมมือครับ พนมมือครับลูก
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ ไม่ต้องใจเย็นครับพี่เนยใจเย็นครับสาธุครับ
สาธุลูกสาธุ ยกสูง พนมมือยังไงลูก
พี่เนยเฉยๆนะครับพี่เนยเฉยๆนะลูกเดี๋ยวจะว่านทานนะครับจะว่านทานพี่เนยเฉยๆนะลูกนะไม่ต้อง
ยังไม่ขยับนะคะ ยังไม่ขยับนะลูก
อ่ะเด็กๆตั้งใจ ไม่สนนะลูกนะไม่สนอ่ะผู้ปกครองถ่ายรูปลูกได้เลยค่ะ